หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเด้อ อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งนางกลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน ขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากๆเป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องทรายเลยก็ว่าได้นะคะ
ต้องบอกว่าเวทีนี้เราให้โอกาสทุกคนเสมอนะคะตั้งแต่เด็ก3
ครับผม
ขวบเลย ต้องบอกว่าคนไหนก็ตามที่รักและศรัทธาพี่พึ่ง พี่พึ่งมีเป็นความฝันของนักร้องทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะหรือเป็นนักร้องประกวด หรือใครก็ตามที่รักและศรัทธา ส่วนมากจะมาขอขึ้นเวทีนี้จะจัดให้ทุกคนนะคะเพราะว่านี่เป็นเวทีที่มีความฝัน
ใช่เลยค่ะ
เขาบอกว่าถ้าขึ้นเวทีนี้ด้านหลังเป็นรูปพี่พึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมีพลังเขาเรียกว่าพลังงานและพลังใจ
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้น้องทรายได้มีโอกาสมาแล้วจริงๆนะคะเกินความฝันของหนูมากแล้วมากๆเลยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะคะที่มอบโอกาสนี้ให้กับน้องทรายขอบคุณพี่น้องชาวสุพรรณบุรีทุกท่านด้วยนะคะยังไงน้องทรายก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวไว้อีกสักครั้งก่อนแล้วกันนะคะน้องทรายบิ๊กเซเว่นยังไงก็น้องทรายฝากติดตามผลงานต่างๆของน้องทรายไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมยังไงก็วันนี้มีน้องๆรออยู่อีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นพี่แซคอีก
ค่ะ มีใครต่อจากนี้
ตอนต่อจากน้องทรายจะเป็นน้องมาปิงแล้วค่ะ
ค่ะ เรียกมาเลยค่ะ
ครับผมอ่ะน้องทรายขออนุญาตส่งต่อให้สำหรับน้องมาปิงกันแล้วกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ พบกับน้องมะปิงค่ะ